สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง อาหารที่ช่วยเพิ่มไขมันดี หรือ HDL กันนะคะ การที่ร่างกายของเราได้รับอาหารที่มีไขมันดี นับว่าเป็นสิ่งที่เราควรทานบ่อยๆ เพื่อเป็นการเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกาย และยังช่วยลดไขมันเลว หรือ LDL ได้ด้วยค่ะ เพราะหากเราทานแต่อาหารที่มีไขมันเลว ก็อาจจะไม่ดีนักต่อร่างกายนะคะ โดยแหล่งไขมันดี สามารถหาได้จากอาหารดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ผักและผลไม้ที่มีกากใยสูง เช่น สตรอเบอรี่ ลูกพรุน มะละกอ และแอปเปิลค่ะ อาหารเหล่านี้จะช่วยลดไขมันเลว และเพิ่มไขมันดีในร่างกาย ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ และยังช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายในร่างกายได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ ข้อ สอง คือ ถั่วและธัญพืชค่ะ เช่น อัลมอนด์ ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ มีกากใยสูง และมีสารสเตอรอลที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยนะคะ นอกจากถั่วแล้ว ธัญพืช เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต และรำข้าว ก็ยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ดี ทั้งยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อ สาม ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนถึง เก้า ชนิด มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ที่สำคัญ มีกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นกรดไขมันดีที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ไข่ไก่จึงมีส่วนช่วยในการเพิ่มไขมันชนิดที่ดีในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และข้อสุดท้าย เนื้อปลาค่ะ โดยเฉพาะปลาทะเล เช่น ปลาเทรา ปลาแซลมอน และปลาซาดีน ในปลาเหล่านี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี และช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ดี ซึ่งดีต่อสุขภาพของหัวใจ และสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ การทานเนื้อปลาจึงมีความจำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ